สวัสดีค่ะ พับกบ พบกับช่องตั๊กม่อซ่อล่อ โอ้ย บ่ได้พ้อกันโดนค่ะ มื้อนี้กะอยู่สวนคือเก่าล่ะค่ะ มื้อนี้สิพามาเก็บผักกะแยงเด้อค่ะ ไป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 กันเลย จ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเก็บผักกะแยงเด้อค่ะนี่ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาล่ะค่ะนี่ นี่ค่ะ นี่รอบๆ ตรงพู้นเพิ่นกะปลูกข้าวค่ะ จ้า อันนี้กะ นี่ อันนี้ปลูกหญ้าให้งัวค่ะ นี่ค่ะ คือเก่าคือเดิม นี่กะหนองสระค่ะ ไปสิพาไปเก็บผักกะแยงเด้อค่ะ ตามมาเลย นี่อยู่ท่งไฮ่ท่งนานี่จ้า นี่เห็นแล้วนี่ ผักกะแยงค่ะนี่ นี่ อู้ นี่นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นหนึ่ง ต้นหนึ่ง เอ้ย นี่ เห็นบ่ค่ะ เก็บผักกะแยง ป๊าด หลายคักค่ะ หญ้ากะหลาย ผักกะแยงกะหลาย นี่ค่ะนี่ ผักกะแยง แม่นเด้อค่ะนี่ นี่ อุ้ย หอม หอมอีหลีเด้อค่ะนี่ นี่ ผักกะแยง หอมแฮงค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ นี่ ต้นนี้ อึ๊บ โอ้ย อ่อมใส่กบนะคะ คือสิแซ่บ ผักกะแยง นี่ค่ะนี่ โอ้ นี่ คุณค่ะนี่ แม่นหมดเด้อค่ะนี่ ผักกะแยงค่ะนี่ มันบ่ใหญ่ ยังบ่ใหญ่ค่ะ เดี๋ยวให้มันใหญ่ซะก่อน สิพามาเก็บอีกค่ะ โอ้ นี่ ผักกะแยง ลกเอาโลดค่ะนี่ นี่ ป๊าด นี่ค่ะนี่ สิลกเอาแต่อันใหญ่ๆเด้อค่ะ อันน้อยบ่เอา อ่อมใส่ปลาดุกกะแซ่บ นี่ โอ้ย อีสานบ้านเฮา บ่อึดอยู่อึดกินค่ะ นี่ เห็นบ่ค่ะนี่ หลาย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  นี่นี่นี่ ผักกะแยง จ้า อีสานบ้านนาของเฮา นี่ค่ะ อีสาน อยู่อีสานบ่อึดอยู่อึดกินเด้อค่ะ